ชาวเน็ตขุดหลักฐานมัดตัวแพรวพราวแสงทองประเด็นเรื่องที่ดินบ้านค่ะ เรื่องบ้านแล้วก็เรื่องที่ดินทำให้ชาวเน็ตที่ได้ฟังไลฟ์สดท้าสาบานของแพรวพราวแสงทองไม่พอใจเป็นอย่างมาก บอกว่านี่ฉันจะไปหามาให้สำหรับหลักฐานที่เธอพูดเองกับปากเธอเองว่าเธอเป็นคนขายให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นคนซื้อเอาเออทุกคนสำหรับประเด็นนี้นะคะนั่นก็คือประเด็นเรื่องที่ดินบ้านหลังเก่าหลังสีส้มพ่วงไปหาบ้านหลังใหม่หลังใหญ่ๆนั้นนะคะทุกคนที่เป็นกระแสมากๆในตอนนี้เพราะว่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เป็นเจ้าของชื่อในตอนนี้ได้มีการประกาศขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วแว่วๆมาว่าประมาณยี่สิบห้าล้านบาทขายถูกมากๆเลยใครซื้อรีบซื้อคนบอกแบบนี้แล้วก็มีคนไปขุดคลิปที่แพรวพราวออกมาพูดไลฟ์สดในไม่กี่เดือนที่ผ่านมาออกมาท้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สาบานว่าถ้าคุณซื้อจริงคุณมาสาบานกับฉันไหมจุดธูปหนึ่งดอกแพรวพราวบอกแบบนี้ท้าสาบานในเรื่องบ้านตรงนี้แล้วก็มีคนไปขุดหลักฐานตรงนี้มามัดตัวทางแพรวพราวแสงทองบอกว่าคลิปกินขนมจีนเธอพูดเองหลายๆคนก็สงสัย เอฟ ซี ใหม่ก็ไม่รู้ว่าอะไรคือคลิปกินขนมจีนอะไรคือคลิปกินขนมจีนมันคือคลิปอะไรซึ่งก็ได้มีการไปหามาเป็นที่เรียบร้อย เอฟ ซี หลายๆคนก็ไปหาทางด้านแอดมินเองก็ได้มีการไป search ดูเช่นเดียวกันนะคะก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าคลิปกินขนมจีนนี่คือคลิปอะไรคือคลิปคลิปนี้นะคะย้อนไปเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วค่ะมีการเผยแพร่คลิปนี้เมื่อห้าปีที่แล้วถึงเรื่องคลิปกินขนมจีนที่หลายๆคนเนี่ยเอามาบอกว่าเป็นหลักฐานมัดตัวแพรวพราวแสงทองเพราะว่าคลิปนี้ทางแพรวพราวแสงทองได้พูดถึงประเด็นเรื่องที่ดินค่ะว่าทำไมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถึงได้มีการซื้อกับทางแมทเทพค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปฟังกันเลยนะคะ
อืม
เอาตะกี้คือเปลี่ยนดิ
สิมาอันบ่บ่แม่นว่าเปย์บ่บ่เคยว่าไปเปย์ผู้ชายพี่น้องเกิดมาบ่เคยว่าเปย์ผู้ชาย
อืม แต่ทุ่มเท
มีแต่ซอยเหลือ
อืม
คือคือว่าง่ายๆคือว่าผู้ชายบางคนนี่ก็หัวหมอเด้ เขามาหาเฮา
เคยเจอบ่
เคยเจอ อ่าบ่แม่นว่ามาแล้วข่อยไปเปย์เขาจั่งซั้นจั่งซี้บ่แม่นเด้ว่า อันมีผู้บ่าวเปย์ผู้บ่าวว่าเจ้าของอันเป็นหมอลำเป็นศิลปินว่ามีเงินมีทองอันบ่แม่นเด้พี่น้อง อืมบ่ได้ร่ำรวยได้หยังขนาดนั้น
หมายถึงไงวะ บางบางบางอย่างไหนเมื่อกี้ที่บางเนี่ยมาเข้ามาเลย
คือคนเขามานี่บางคนก็เขามาอาจจะฮักเฮาอาจจะบ่ได้ฮักเฮาร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะฮักเฮาเพราะว่าเฮาเป็นเฮาเฮาเป็นแพรวพราวเออ คือที่เคยเจอมานี่คือว่าตัวเฮาเด้ ว่าอันนั้นอันนี้เดือดร้อน เออ ยืมก่อนแหน่เข้าใจบ่ ผู้เฮานี่เฮาคบเนาะเฮาเป็นมีผู้บ่าวแม่นบ่ผู้บ่าวขอความช่วยเหลือจากเฮา
อืม
แต่ว่าก็เอ๊ะเอะใจอยู่เป็นผู้ชายแต่ว่ามาขอความช่วยเหลือจากผู้หญิง
อืม
เออมันบ่น่าอายบ่วะแต่ว่าสำหรับเฮาเฮาเป็นคนแฟร์อยู่แล้วไงว่าเออในเมื่อว่าเฮาเป็นแฟนกันเฮาคบกันแฟนเฮาเดือดร้อนเฮาก็ต้องซอยเขา
อืม
โดยที่เฮาบ่ได้คิดหยัง
อย่าสีไปทางนี้เด้อ
อืมเฮาบ่ได้คิดว่าเฮาสิเปย์แต่เฮาสิซอยเหลือจังซี่แหมพี่น้องพอซอยเทื่อนึงแล้วเออมาอีกเทื่อสองขอความช่วยเหลืออีกเอ๊ะก็คิดอยู่มันแม่นบ่แต่ก็ด้วยความแฟร์เข้าใจบ่ข้อยก็ซอยจังซี่นะอืม
อืม อืม
แต่มันแต่สิว่าเปย์บ่เปย์อะบ่บ่บ่เคยบ่เคยเปย์
เคยซอยอะล่ะ
ค่อยเคยซอยเหลือ อืม แต่พอเกิดว่าเขาซอยเหลือหลายหลายแล้วบาดที่นี่ซอยนั่นห้านั่นห้านี่แล้วบ่คืนเฮาจักเทื่อผู้ชายบางคนนะคะบ่คืน
อีนะ
นี่คือเรื่องจริงคันข่อยเว้านี่ชีวิตข่อยว่าแม่นละครพี่น้อง
สรุปบ่ได้ขึ้นจังเทื่อบ่เนี่ย
ข่อยข่อยเจอมาเบิด
สรุปบ่ได้ขึ้นบ่เนี่ยคู่มือเนี่ย
บ่ได้คืนแล้วเนาะก็เสียไปซื่อๆนี่แหล้วผู้บ้านฟินแลนด์นี่บ่พี่น้องแม่นยืมข่อยพันหนึ่งข่อยก็ทวง
อีหลีอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
ฉันทวง
แมน
ข่อยทวงนางเด้เธอโอนไปคือจังข่อยก็มาคิดว่าเจ้าของอุ้ยเป็นหายอยู่บ่วะทวงเงินเขาแต่ว่าคนมันเคยเจอมามันเคยเจ็บมาไหมพี่น้องเข้าใจบ่ข่อยก็ทวงเด้เธออย่าลืมโอนเงินให้ฉันโอนมาแม่เธอค้างฉันอยู่เท่านั้นเท่านี้นี่เลยเคยด่าฮอดว่าเธอไปกดเงินแม่ฉันเดี๋ยวนี้
แมน อืม
จังซี่แหมบ่ได้ข่อยก็มีหูมีตาก็เบิ่งอยู่ว่าผู้ใดเป็นจั่งใดเคยเจอมาเบิดแล้ว
ก็ไปเบิ่งเอาพี่น้องฟังออก
อ้าว
ถามบามมาก่อเพิ่นเนี่ยเงินเดือนเนี่ยในโซเชียลเนี่ยใกล้เคียงกันเด้อพี่น้อง
ข่อยว่าบางบางเดือนนางหาเงินได้หลายกว่าข่อยอีก
อืม
อีกหาเงินได้หลายกว่าข่อยบางเดือน
ช่วงนี้ช่วงที่ผมรีวิวทั้งหลายๆก็อยู่ดิมันแล้วแต่เดือนแต่ว่ามีก็มีเดือนที่หลายกว่าก็มีอยู่เด้อืม
อืม นี่แล้วนี่ข่อยบ่มีงานนี่บ่มีงานลำนี่
อืม
ช่วงนี้มันก็ต้องอาศัยเขาเด้ทั้งเทื่อนี่ค่าดินค่าหยังนั่นก็จ่ายไปหมู่บ้านสองหมื่นห้าค่าเทดินแล้ว
คันบ่มี เขาว่าเงินเฟ้อเขาว่าเงินเฟ้อ
เขามาสิจ่ายมาบัญชีข่อยเพิ่นขูซื้อที่นำแม่เฒ่าแล้วเรื่องของเรื่องที่หลังบ้านนี่ที่ตรงนี้แม่ข่อยสิยกให้ข่อยอยู่แล้วซึ่งซึ่งถ้าเฮาอยู่นำกันจั่งใดมันก็เป็นของของข่อยของบิ๊กอยู่แล้วแม่นบ่ถูกต้องบ่พี่น้องมันบ่เป็นของไผมีลูกมีเต้าก็เป็นของลูกแต่ว่าข่อยก็เลยว่าจะเป็นนางปึกเนาะทั้งที่มันสิเป็นของเจ้าของอยู่แล้วแต่นางนางสิซื้อเอาเธอสิซื้อเฮ็ดหยังจั่งใดมันก็เป็นของเฮาอยู่แล้วบ่ฉันสิซื้อ
เอาง่ายๆว่าทำไมถึงต้องซื้อ
คือ เถียงซื้อ
อืม
ทั้งที่สิเป็นของของเฮาอยู่แล้ว สมมุติถ้าเกิดว่าอยู่นำกันเออโอเคจดทะเบียนสมรสมันก็เป็นนำกันอยู่แล้วพี่น้องแต่ว่านางบ่เอา เพิ่นบ่เอา เออก็โอเคก็ดี แม่ข้อยสิได้มีเงิน นางก็สิได้เอาเงินเนี่ยไปเงินก่อนไปจ่ายแม่ข้อย อืม
เป็นอย่างคืออยากซื้อดิซื้อแล้วอยู่ดอนก็อยู่ดอนก็ซื้อแล้วอยู่ดอนก็มีนิดหน่อยพอได้สั่งร่างหนูอยู่อยู่แต่ว่าซื้อว่าอะไรซื้ออยากให้เห็นเห็นเป็นความภาคภูมิใจของเรา
อืม
ความภาคภูมิใจของเราคือเขาอยากแสดงเห็นว่าเขาเห็นใดหมายถึงว่าความดีความดีว่าเขาจะไปคือพี่น้องอยากบอกว่าอยากแสดงตัวตนไหมว่าเราทำได้นะเป็นความภาคภูมิใจของเรานะก่อนที่ก่อนที่เราจะแต่งงานกันก่อนที่เราจะอะไรอายุสามสิบอ่ะก่อนที่ผมอายุสามสิบเนี่ยผมจะแสดงให้ไปถึงอายุสามสิบว่าผมทำได้ยายมันหลายบ่เอามันแหวกินแล้วกินบ่ไหวก็กินนี่ซะ
อิ่มแล้วบ่
ฉันดูยูทูบอันนั้นมาแสบฉันแบ่งเธอกินอยู่
ไม่ใช่ฉันอิ่มฉันกินมาสองจานแล้ว
อิ่มมึงอ่ะเธอกินนี่บ่กันนะ
กินเพิ่นเบิด
เธอกินบ่
ฉันกินนี่ก็ได้
ฉันหัวอยู่มันบ่แสบมันจาง
ฉันย่านเธออิ่มเธอฉันย่านเธอบ่อิ่ม
<laughs> อะไรนี่ขึ้นเหมือนกันใช้ไฟเท่าเดิมอีวีอืม
บ่จานเนาะฉันกินได้อยู่
เพื่อความสบายใจครับแล้วก็สบายใจไม่เท่าไหร่แต่ว่า
ความภาคภูมิใจ
อยากเป็นความภาคภูมิใจสิ่งที่เราทำได้ครับผมสิ่งที่เราเห็นได้นี่อันนี้คือความภูมิใจของเราของเราก็คือของเราอันนั้นของเพื่อนคือของเพื่อนแม้นอนาคตของกันอันนี้ของฉันฉันทำมาได้สิแม่ฉันเรื่องความนำพาแน่ของฉันฉันเฮ็ดได้อืมแม้ฉันตายไปกับเพลงของฉันเฮ็ดมากสิแม่ฉันเป็นคนสื่อแม่เหนื่อยบ่เหนื่อยบ่
เดือนหนึ่งก็บ่หาได้นั่นดอก
พยายามแสดงพยายามสร้างตัวตนแม่สร้างตัวเองแม่ช่วงห้าสามสิบเนี่ยอาจจะแซงเพื่อนก็ได้ให้เพื่อนเห็นว่าโอ้นี่ฉันทำได้แล้วเห็นไหม
อืม
ฉันทำให้เธอฉันฉันนั้นเธอเห็นได้แล้วมันเป็นอย่างนี้สินะ
คิดเบิ่งว่า รถรถรถสองคันค่าโน่นนี่นั่นค่าใช้จ่ายบิ๊กตายตัวอยู่มันห้าหมื่นนี่คือคืออย่างต่ำอ๋อ
รถเด้
แม่นเฉพาะรถของบิ๊กนะคะห้าหมื่นอย่างต่ำนอกนั้นค่าดูแลคุณย่าค่าให้ป้าปูเงินเดือนก็ทำมาป้าปูดูแลคุณย่าค่าพ่ออืมเงินเดือนให้พ่อ
หลังจากที่คลิปนี้ออกมาแล้วก็ทำให้ เอฟ ซี หลายๆท่านบอกว่าแพรวพราวเธอพลาดแล้วที่เธอไม่จดทะเบียนสมรสในตอนนั้นนะคะ เพราะว่าตอนนั้นที่หลายๆคนได้ฟังคลิปก็ทราบดีว่ายังรักกันดี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็บอกว่าอยากมีอะไรเป็นของตัวเองบ้าง ซื้อไว้ยังไงก็เป็นของเราสองคนอยู่แล้ว แต่มันพลาดตรงที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส แล้วก็พลาดตรงที่ไปทำอะไรที่มันแบบว่าเกิดดราม่าขึ้นมานะคะ นั่นก็คือคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ทุกคนบอกว่าเนี่ยเป็นหลักฐานชิ้นดีเลยที่แพรวพราวพูดเองว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นคนซื้อที่คลิปกินขนมจีนนี่เอง นี่ไงหลักฐานว่าซื้อทำไมต้องไปจุดธูปอีก บิ๊กเนี่ยมองการไกลซื้อมาก็ถูกละไงพอขายนางก็ขายเลยถูกต้อง นี่ก็คือคำพูดของทาง เอฟ ซี ที่ได้เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายนะคะ หลายๆคนก็พอจะเห็นแล้ว ถ้าเรามองย้อนกลับไปก็คือตอนนั้นยังรักกันดี อาจจะไม่มองถึงการจดทะเบียน เพราะว่ายังไม่ได้แต่งงานกันเป็นแบบว่า ยังไม่ได้แต่งงานกันเป็นทางการ ไม่ได้มองถึงทะเบียนสมรส ไม่ได้มองถึงอะไรที่แบบว่าเรื่องสมบงสมบัติ แล้วตอนนั้นนะคะ ก็ซื้อไว้เพราะว่ายังไงก็อยากได้เงินก้อนนะให้แม่เทพด้วยผู้ใหญ่ฟินแลนด์พูดแบบนี้ก็ถือว่าเป็นความคิดของเขาในสมัย ห้า ปีที่แล้ว ก็เป็นคลิปที่นานมากๆ เอฟ ซี ที่มาติดตามใหม่ก็ยังไม่รู้นะคะว่าคลิปกินขนมจีนคืออะไรขนาดแอดมินนี่เพิ่งมาเห็นเลยนะคะ โอ้โห เผยแพร่ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ถือว่านานมากๆแล้วตั้งแต่นาริตะเกิดยังก็ไม่รู้นะคะ ห้า ปีที่แล้ว ก็ถือว่านานมากๆ ก็ถือว่าเป็นให้ทุกคนวิเคราะห์กันเอาเองแล้วก็ไปฟังคลิปนั้นใส่กันเทียบใส่กันคลิปท้าสาบานจุดธูปกับคลิปกินขนมจีนอ่ะคลิปไหนมันจริงคลิปไหนมันแท้เพราะว่าโลกสมัยนี้มันเป็นโลกโซเชียลอันไหนจริงอันไหนเท็จถ้าออกไปสู่โลกโซเชียลแล้วมันก็เป็นหลักฐานชิ้นดีเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็แล้วแต่ค่ะสำหรับวันนี้ก็เอามาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้นะคะ